ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ทักทายวันหยุดเนาะวันอาทิตย์ นอกจากนอนทั้งวันแล้วก็ตื่นขึ้นก็หิว วันนี้หญิงพามากินก๋วยเตี๋ยวเรือปอประทีปนะคะ มาดูว่าร้านนี้จะเด็ดแค่ไหน ไปดูกันเลยจ้า นี่แคบหมูยั่วๆ มันเป็นแบบกากหมูเจียวอะไรอย่างนี้ ผักก็เติมได้ไม่อั้นนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นผักชีฝรั่งเกี๊ยวอะไร นี่ทั้งหมดนี้กินคนเดียวหรือเปล่า ไม่ใช่ <laughs> กินกับพี่กับเพื่อน นี่มาจัดกันเลยจ้า หญิงเป็นคนที่แบบ อันนี้สั่งถ้วยใหญ่แล้วก็ถ้วยเล็กมาเทรวมกันแล้วเนาะ แล้วก็เทแบบกากหมูไปแล้วถ้วยหนึ่ง สั่งตับเพิ่ม อันนี้คือแบบกินเยอะมาก ธรรมดาหนึ่งพิเศษหนึ่ง นี่ หญิงเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวมาก อะไรก็ช่างที่เป็นเส้นๆน่ะ I love มาก <laughs> นี่ อร่อยนะ ร้านนี้ก็คือหญิงเคยมากินแล้วรอบนึง แล้วเนี่ยก็จะเป็นรอบที่สอง แล้วก็ชอบกินผักที่แกล้มกับก๋วยเตี๋ยวเนาะ โหระพาเอยผักชีฝรั่ง ใช่ไหม เขาเรียกว่าผักชีฝรั่งไหม เนี่ยค่ะ อันนี้ตับลวกแยก อร่อยนุ่มเลย <laughs> ตกใจอะไรอะเมื่อกี้ ตับตกไง คีบหล่น มาจ้า มากินกันเลย คือปกติอะก็คือ เป็นคนชอบกินเส้น กินก๋วยเตี๋ยว กินขนมจีน กินราดหน้า กินอะไรแบบเส้นๆอยู่แล้ว ชอบมาก กินได้ทุกวัน แล้ววันนี้ก็เป็นวันหยุด ซึ่งอาทิตย์ที่แล้ว เอ้ยไม่ใช่ดิ เดือนที่แล้วไม่หยุดเลย <laughs> วันนี้ก็เลยแบบ ตื่นก็ไม่ได้เช้ามากหรอกนอนทั้งวัน ตื่นขึ้นก็หิวเนาะ ก็จัดเลย หิวมาก นี่ อันนี้สั่งน้ำลำไยเพิ่มมา เนื้อเน้นๆ หวานเจี๊ยบเลย <laughs> ปกติก็จะไม่ค่อยกินน้ำหวานเท่าไหร่ แต่วันเนี้ยตื่นขึ้นก็ยังไม่ได้กินกาแฟเนาะ มันก็เลยทำให้หิว ไม่สะใจเทเลยละกัน ดูสิ ชามใหญ่ขนาดนี้จะกินหมดไหมจ๊ะ อร่อยมาก ขออภัยที่กินคำใหญ่นะ แล้วก็กินผักแกมไปหนึ่งกรุบ ใส่ผักได้ไม่อั้นนะร้านนี้อะ อร่อย ทั้งเผ็ดทั้งร้อนเนาะ ก๋วยเตี๋ยวมันก็ต้องกินที่ร้านเนาะ ถ้าซื้อไปกินที่บ้านมันก็จะไม่อร่อย วันนี้ก็หยุดนะจ๊ะ กว่าจะตื่น กว่าจะเอาตัวเองลุกจากที่นอนได้ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะจ๊ะเนี่ย หิวจัด หิวมาก แล้ววันนี้กาแฟก็ไม่ได้กิน กินแบบไม่หยุดเลย อร่อยมากเลยนะคะทุกคน ต้องลองแล้ว ปอประทีปสาขาชัยภูมิ กินไปคุยไป กินไปเม้าท์มอยไป ซึ่งหญิงตัดเสียงออกแล้วมาพากย์ใหม่ เพราะว่าเสียงมันดังมาก คนเต็มร้านเลย มากินด้วยกันนะคะทุกคน อร่อยเลย มาดูตัวเองก็อยากกินอีกรอบหนึ่ง ไปกินแล้วนะคะ นี่น้ำลำไยโชว์หน่อย บ๊ายบายค่ะ